โห
จะให้ช่วยแต่งเพลงนะครับ ให้เลือก5โน้ตนะ
ค่ะ
ระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะโดโดถึงโดให้เลือก5ตัว เลือกมา5ตัวตัวไหนก็ได้เลือกมา5ตัว
ตัวเนี้ย
จะเพิ่ง5ตัวครับระหว่างนี้ถึงเนี้ยให้เลือกมา5ตัวได้หมดเลย
อ๋อแล้วอันนี้ถึงตรงนี้ให้เรียกว่าห้าตัว
ได้หมด 5ตัวอย่าเพิ่งครับ พี่ไม่ดู
โอ้โห ท้าทาย
อ่ะ
อ่ะเยาวชนถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
5 ตัว เราจะเป็นพยาน
กระจายหน่อย
ถอยหลังหน่อย ห้าตัว
ครับ
เอายังคะ
เอาครับ
ลุมแบบว่าจ่ายเดียวค่ะ
โอเค จำได้ไหมครับ
ก็ได้
นี่มัน6ตัว
แล้วมันหกตัว
ไม่เป็นไรอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
นัตตี้ลูกเอ้ย
มันเลือกผิดคน ฉันก็เลยจะไม่เป็น
โอเค โอเคจำได้นะจำได้ยัง
จำไม่ได้อะ จำได้ค่ะจำได้
อ่ะคนอื่นจำได้ไหม
จำได้โอเค
พี่เลือกผิดคนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงๆพี่เลือกผิดคน
จะใช้เมื่อกี้นะอันนี้เล่น ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัตตี้
ใช่ป่ะเมื่อกี้
หอ ใช่ค่ะ
นัทที่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อณัชพัฒน์ค่ะ
นัท
ณัชพัฒน์ค่ะ
ถูกไหมครับณัชพัฒน์ นามสกุลอะไรครับ
พิพัฒน์ชัยศิริค่ะ พิพัฒน์ชัยศิริค่ะ
พี่พัชชัย
พี่พัฒน์
พิพัฒน์ชัยศิริค่ะ
โอเค
โอ้โห
ชื่อจริงชื่อจริงชื่อจริง
เราจะไม่พูดกันแล้ว
ชื่อจริงชื่อณัชพัฒน์ค่ะ
ณัชพัฒน์
พิพัฒน์ชัยศิริ
พี่พัฒน์ชัย หรือว่าเป็นพี่พัฒน์ชัยศิริแล้วกันพี่ใจศิริโอเค
โห
ตัวพูดตามนะครับชื่อจริง
ใช่พิพัฒน์ชัยศิริ
พี่ชื่อจริงก่อนครับ
ณัชพัฒน์
ทุกคนพูดตามณัชพัฒน์
ณัชพัฒน์
พัฒน์ชัยศิริแล้วกัน
พิพัฒน์ชัยศิริ
โอเคอีกทีครับณัชพัฒน์
ณัชพัฒน์
มาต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 า
พิพัฒน์ชัยศิริ
คำสุดท้ายณัชพัฒน์
ณัชพัฒน์
ตาตา
พิพัฒน์ชัยศิริ
พี่บอกขอเก็บเงินไว้ในตลอด
ทับซึ้ง
ใคร
ครูชื่อทศพลกองเกต
มาถึงจุดนี้
อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง
มาถึง เมื่อกี้น้ำแข็งด้นคำร้องได้ครับอย่างนั้นมาเดี๋ยวเพิ่มมาช่วยพี่แล้วกันเพราะว่า มันค่อนข้างโหดพอควรเลยแต่ละคำอ่ะ ก็เพลงนี้นะครับเพลงนี้เป็นเราจะมี2ฮุกก็จะพูดถึง AF จะมีคำว่า AF7 อยู่
ผมจะพยายามช่วยพี่
เราวันแรกนะครับก็ลองด้นไปเรื่อยๆนะครับพี่
ครับ
วันนี้ มาหาน้อง AF7
เออเอาสิ
ต้องคอยมาเช็ด นมที่หกไว้ ต้องคอยมา
เลี้ยง
เลี้ยงอ่ะ
ปลาดุกในตู้นั่นไง
แต่ไม่เป็นไร ที่บ้านยังเลี้ยงนกยูง
อะไรเนี่ยเดี๋ยวฟัง
เจอใคร
ต่อเลยครับ
วันนี้ เห็นน้องๆเด็กๆทั้งนั้น ยัง ไม่แต่ไม่ได้ใส่เหล็กฟันเหล็กดัดฟัน
อันนี้อันแรก
ก็เพิ่งถอดมา
เอาสิเอาเขาสิ
ทำไมเป็นไร แค่ได้มาเห็นหน้า อยากบอกน้องๆว่า น้องสวยมากจริงๆ AF7 เอาวันนี้ AF7
วันนี้ น้องๆ AF7 โชคดีจริงๆมาเจอพี่โต แน่แน่
แต่วันนี้ น้องๆ อ๋อ แต่วันนี้
ไม่ได้ แรง
และอาทิตย์นี้ อยากจะ ขอทุกคนผู้ชมทุกคน ไม่ว่าน้องน้องนั้น จะปลิ้น แค่ไหนพวกเขาจะเอาสิ หรือจะรอก คาใจ ต้องยกให้ พวก ต้องให้ ขอพวกคุณต้องให้ กำลังใจ กับเขา ก็จบที่วันนี้ น้อง AF7
น้องๆ AF7
อันนี้ฟรีครับเชิญ
ปลื้มใจ จริงๆแน่แน่ พี่โตเล่นเปียโน
แต่วันนี้ ขอขอบคุณ ที่ได้ให้โอกาสมารู้จักพวกคุณ และต่อจากนี้ ขอเป็น กำลังใจให้ กับน้องๆทุกคน โอเค ความจริงยังไม่จบนะมันต่อ
ต้องให้นะคะแบบนี้เก่งมากจริง
แล้วที่มีเพลงเป็นของตัวเองอ่ะ
อ๋อ นิด อ๋อครับผม
โอ้ยชื่อรสสุคนกองเกตนะ
เฮ้ยแต่สนุกครับเพราะว่าความจริงแต่งได้อีกเพราะว่าทุกคนก็พอใส่ไปเป็นคำอะไรอย่างเงี้ย
อยากแต่งเพลงรุ่นอ่ะ
ให้พี่โตช่วยแต่ง ทุกคนมีอะไรอยากจะบอกพี่โตไหม
เก่งมากจริงค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องให้จริงๆต้องให้จริงๆ
ไปครับ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โตมีอะไรอยากฝากน้องๆไหมอะไรเราเล่นเพลงตัวเองให้ฟัง
ฝากน้องๆนะครับ
อะไรอะไร
นิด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 ก็ได้นิดนิดก็ได้นิดนิดก็ได้นิดนิด
แล้วแต่เลยค่ะเพลงอะไรก็ได้
ต้องให้ทุกคนร้องด้วยกันไหมครับหรือว่าไง โอเค เอาเพลงนี้ก็ได้ เอาเพลงนี้แล้วกันเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่ไก่แต่งนะครับพี่ไก่สุธีแต่งแล้วก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับทุกคนด้วยถ้าใครร้องได้ช่วยร้องด้วยแล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆที่ได้มีโอกาสได้เจอวันนี้ครับขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ดีใจที่ได้เข้ามา ให้กำลังใจกับรุ่นน้องๆนะครับมัน เส้นทางต่อจากนี้มันจะหนักกว่านี้แน่นอน บอกไว้เลยรับรองได้เลยว่ามันต้องโหดแต่ขอให้สู้ๆนะครับขอให้หมดกำลังใจแล้วกัน วันนี้ร้องเพลงนี้ด้วยกัน ได้ยินไหม ข้างใน นี้ ได้ยินเสียงของหัวใจที่มันร้องเพลงนี้ไป ให้เธอ ไม่มีคำ พูดพร่ำเพ้อ สบตาของฉันและเธอแทนทุกคำที่ ล้นใจ หากวันเวลาจะพาโลกเปลี่ยนแปรผันไปเส้นทางยาวไกลแค่ไหนแต่รักยังเหมือนเดิมทุกคนร้อง เก็บเพลงนี้ไว้ที่ลึกๆในใจ เก็บให้นานนานอย่าให้จางลบเลือนไป เมื่อเธอเหงา ไม่เหลือใคร โปรดรู้ว่าเธอนั้นยังมีฉัน อยู่ตรงนั้นเสม ตรงที่เล็กๆในใจความห่างไกลไม่มีความหมายใดๆแค่เอามือขวา แนบอก ซ้ายได้ยินไหม นี่คือเพลงของหัวใจ ของเรา แค่เอามือขวา แนบอก ซ้ายได้ยินไหมเอาเชิญนี่คือเพลงของหัวใจ ของ เรา
คงจะเป็นการฝากที่ดีที่สุดแล้วล่ะเพราะพี่โตเขาก็ฝากอะไรไว้หลายอย่างจำไว้นะพวกหล่อน ทั้งหลายโอเค
ครับ
ทุกคนไปส่งพี่โตกันเถอะ
อะไรลูก
ต่อไปเซ็น
ตอนพี่เราพาพี่โตไปเซ็นก่อนไป
เนียมสุดพลังติ่ง สุดพลังติ่ง อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แล้ว
พี่อายุเท่าไหร่ครับ นี่อายุเท่าไหร่ครับนี่อายุคนนี้ดูเด็กมากเลย เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวจะได้ดูว่าจังหวะได้ ดูว่า คิดหรือยัง
ครับ